ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ก็มีกิจกรรมดีๆ ที่ทำให้สะอาดน่าอยู่น่ามองปรับภูมิทัศน์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 ค่ะ ก็จัดกิจกรรม Big Cleaning Day สปข 3 น่าอยู่น่ามองค่ะ ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 นำคณะเจ้าหน้าที่ในสังกัด สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day สปข 3 น่าอยู่น่ามอง ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์รอบอาคารให้มีความสวยงามเหมาะสม เพื่อรองรับประชาชนผู้มาขอรับบริการ รวมถึงการทำความสะอาดภายในสำนักงาน และทั้งการจัดเอกสารและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้งานตามหลัก 5 ส เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยที่ดี
ทั้งนี้หลัก 5 สประกอบไปด้วย 5 ข้อค่ะ ได้แก่สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ซึ่งเป็นหลักที่ถูกใช้เพื่อการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้สภาพแวดล้อมดีนะคะ แต่ว่ายังสร้างนิสัยให้กับพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศนั้นๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เพื่อบรรยากาศที่น่ามองสำหรับผู้ที่เข้ามาขอรับบริการค่ะ ซึ่งทางเรียกได้ว่าอาคารใหญ่ๆไม่ใช่แค่ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 นะคะ ที่อื่นๆก็จะมีการจัด Big Cleaning Day
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง
ใช่